สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ที่เก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้ ก็ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนนะครับก็จะเข้าสู่วันเด็กครับผม เสาร์หน้านี้ก็จะเป็นวันเด็กแล้ว ส่วนโรงเรียนก็จะ จัดในวันศุกร์ครับจัดในวันศุกร์วันเด็ก ก็ให้เด็กๆได้แสดงออก ความสนุกสนานกันไปนะครับ วันนี้มาพูดคุยกับพระ หรือมงคลของหลวงปู่ทิมอิสริโกกันต่อครับ ในมุมมอง หรือในแง่มุม ที่หลายท่านอาจจะยังไม่เจอยังไม่เคยพบยังไม่เคยเห็น หรือมีแล้วก็แลกเปลี่ยนแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ กันนะครับผม ขอบพระคุณที่ เข้ามาติดตามแวะ แวะปลายทางแวะรายทางเข้ามาเนาะ เดินไปชมห้องนั้นห้องนี้แล้วก็มาแวะดูห้องสะออนอุดรทีวีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันครับ เป็นเรื่องราวของมงคลหลวงปู่ในเชิง ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กันไปครับ ความมงคลหลวงปู่นั้นไม่ใช่จะมีเฉพาะมายุคหนึ่งที่ ยุคหนึ่งเจ็ด ที่โด่งดังกัน เท่านั้นนะ มันมีมาก่อนแล้วมีมานานนะครับแต่เราท่านไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จักหรือไม่กล้านะครับเคยคุยกับน้องๆที่หลายๆคนเนาะ เขาก็จะศรัทธาศรัทธามันมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ศรัทธามีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับแต่ว่า พอไปดูข่าวดูหนังสือดูนิตยสารอ่านข่าวโน่นนี่นั่นไป พระหลวงปู่ทิมอิสริโกราคาเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะไปหยิบไปจับแม้กระทั่งจะ สอบถามราคาไปอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นก็ให้ทำให้เรื่องราว มงคลหลวงปู่ก็จะมีอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ นิยมเล่นกันไปก็จะมีราคาสูงๆกันทั้งนั้นแหละครับจนกระทั่งเวลาผ่าน ผ่านการเวลามามาก็ก็อย่างที่เราท่านเห็น นะกันทุกวันนี้นะครับก็มีหลากหลายเอามาให้เห็น ด้วยบารมีของหลวงปู่เนาะ ครับ นะก็เดี๋ยวนี้ก็มีมากมายเหลือเกินนะครับมากมายเหลือเกินที่ พลั่งพลูออกมา ก็มีทั้งยุคต้นๆนะยุคกลางๆยุคปลายๆครับสารพัด เพราะฉะนั้นก็ ก็เลยเกิดเพจนี้ครับเกิด ช่องนี้นะครับเอาไว้มา ดูมาศึกษากันนะครับ ไม่เคยเห็นก็อย่าเพิ่งด่วนว่าสรุปว่าไม่มีนะครับมันก็ เนาะท่านก็เป็นพระผู้ทรงอภิญญานะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะทำวัตถุมงคลแค่ ไม่กี่พันองค์แล้วแล้วเสร็จจบเลยครับท่านก็ทำมาก่อนครับขนาด หลวง ปู่หลวงตาที่บ้านนะบ้านนอกเราก็ ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาทำมงคลไปให้ท่านเสกให้ มากมายหลายวาระเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นระดับ พระผู้อย่างรู้แล้วเนาะ แล้วก็โบสถ์เนี่ยก็ทำภายในปีเดียวเสร็จเนี่ยมันอัศจรรย์นะครับ เอาละเนาะเรื่องราวเพื่อนๆคงจะได้เสพได้ศึกษาได้ไปดูกันพอสมควรแล้วล่ะ จนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันนี้นะครับ เอาครับวันนี้พูดอะไรดีนะครับบ่นไปเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญ <laughs> อ่ะพิมพ์ทรงแปลกๆนะครับเพื่อนๆนะพิมพ์ทรงแปลกๆ ตัวนี้เป็นเลขสามนั่นนี่นะเป็นเลขสามนะครับ พระองค์นี้กำลังหาอยู่นะครับว่าเขาสร้างอยู่ในวาระใดนะครับ เป็นพระโบราณครับพระโบราณในเลขสามครับอันนี้เขียนเขียนด้วยมือครับเขียนด้วยมือเลขสาม เขียนด้วยมือเลขสามนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ดูด้านหน้านะครับ วรรณะก็จะแตกต่างกันบ้างนะ อันนี้ออกดำ ออกดำเลยนะครับ องค์นี้ออกดำออกดำ อันนี้ออกเอ่อคล้ายๆดูดูดูผ่านๆไปนึกว่าเป็นโลหะนะครับเพื่อนนี่ดูโลหะ นะ พื้นที่เจ้าของน้องเขาอุตส่าห์แบ่งมาให้นะครับก็ถือโอกาสเอามา ลงเป็น วิทยาทานก็ดีเอามาไปกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ดีครับเอาไว้ครับเดี๋ยวมันจะหล่นหาย ไปนะครับ ก็เผื่อว่าเราจะไปเจอที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าเออนี่เป็นของหลวงปู่ท่านนะครับ เนาะวันนี้นะครับคุยกันเรื่องนี้นะ แล้วก็ ในคลิปต่อไปจะ มีชุดเนื้อขาวมา ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ใครที่สอบถามกันมารอสักครู่นะครับดูนะครับดูเนื้อเพื่อนครับผมจะขยายประมาณนี้ มันเหมือนโลหะเลยนะครับผมเหมือนโลหะ ขึ้นคาบไข คาบ พลายดัน ขึ้นมาสารพัดเลยนะครับส่วนที่โดนมือมันก็หลุดนี่ครับ ก่อนข้าวเหนียวสุกครับผม ก่อนข้าวเหนียวสุกแปลว่าอะไรก่อนหนึ่งห้า เพราะพระหลวงปู่มีหลายอย่างนะบรรจุในหีบในหม้อในไหในผ้า สารพัดนะครับในปี๊บ นี่ครับลูก ลูกสะกดหรือลูกประคำหรืออะไรต่างๆนี่ครับนี่ฝังอยู่ในนี้ครับ มันมีทั้งเพชรหน้าทั่งนะครับผมแล้วก็ ล้อพิมพ์ต่างๆเยอะแยะนะครับ ไปถึงพระกุฮออะไรนะกุห่อกุอะไรนะ ทางเหนือนะครับก็ยังมีนะครับเพื่อนๆมีครับ กุฮอดกุฮอดกุฮอดเออพระกุฮอดเนาะ ผมก็แบ่งกันไปหมดแล้วล่ะครับเกลี้ยงหมดแล้วครับ อยากเผยแผ่บารมีปู่เกลี้ยงหมดเลยครับบางอย่าง เออ นี่ครับด้านข้างครับ อ่ะมาดูอีกองค์ต่อไป วันนี้ชมของเก่าครับเพื่อนๆเนาะชมของเก่าหนักนะครับหนักหนักหนัก ผมดูแล้วส่องดูตัวผมสันนิษฐานเป็น เป็นแร่นะครับเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะเป็นแร่ต้องมีแร่แน่นอนครับ เป็นต้นว่าแร่เหล็กน้ำพีนะครับ แร่สัตตนาคีผงสัตตนาคีแร่ไผ่ดำว่านไผ่ดำ หรืออื่นๆ พอยกเล่นแร่ของหลวงปู่มันก็จะมีเหล็กไหลมีอะไรต่างๆนะครับ มีสำริดมีอะไรเยอะเลยครับดูนะครับเพื่อนดูคราบดูอะไร งามมากๆนะครับ หนักนะครับหนักหนัก รู้สึกว่าหนักนะครับ นี่มีเม็ดอันนี้ฝังอยู่แล้วก็เป็นเขียนด้วยเลขสามเขียนด้วยมือครับ เขียนด้วยมือก็คงจะจานในขณะที่พระยังไม่แห้งดีนะ มันมีปฐวีธาตุด้วยนะครับผมส่องสองดูก็มีปฐวีธาตุด้วย โอเคนะครับเช้านี้ครับผม มาดูองค์ที่ออกโทนดำๆบ้างนะครับเป็นอย่างนะแบบไหนอ่ะ แต่พิมพ์เขาแบบเดียวกันนะครับพิมพ์แบบเดียวกันเลย ใครเจอเก็บเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเก็บเลยนะครับแรงมากนะครับ จับดูนี่เย็นเลยนะครับเย็นขนลุกเลยนะ ก็จะได้มานะครับเป็นของห่วงนะนี่นะ เขาไม่ได้แบ่งง่ายๆนะครับผม แล้วก็ใช่ว่า บางทีใช่ว่ามีเงินแล้วก็จะได้นะเพื่อนนะบางทีพระหลวงปู่เนี่ย มันมีเจ้าของนะครับพระเลือกเจ้าของเจ้าของก็ค้นหาพระ เห็นแล้วก็สื่อจิตถึงกันนะครับเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ออกโทนดำครับโทนดำ ดูดิเพื่อนๆฝังอะไรข้างหลังนะครับอันนี้อันนี้เขียนเลขสามครับ อันนี้น่าจะเป็นตะปูครับตะปูตอกฝาโลงตามคำว่านะครับ ตะปูเสก นี่ครับ แล้วก็เป็นจะเป็นลูกสะกดหรือเป็นอะไรต่างๆนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะหลวงปู่ลูกมีลูกสะกดอยู่นะครับลูกสะกดแล้วก็ ซึ่งเป็นชุดเครื่องรางที่ทรง พุทธานุภาพสูงนะครับ แล้วก็เป็นประคำก็มีนะ อ่ะอันนี้ให้ดูกันนะครับเนี่ยนะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้ ไม่ได้แตกหักนะครับแต่เป็นรอยห่านนะครับ อย่างที่นำเรียนในยุคบางช่วงเนาะการ ที่มีอะไรอะน้ำประสานนะครับมันก็จะเป็นไม่เหมือนกันในแต่ละวาระแต่ละปี นี่ครับ มันเหมือนกับโลหะเลยนะครับเพื่อนๆแต่ดูนี่นะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอันนี้สักหน่อยนะครับ ผมก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วส่องแล้วส่องอีก ดูนะ เดี๋ยว ซึมลงไปข้างล่างสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเครื่องทดสอบโลหะนะครับเพื่อนนะ เครื่องทดสอบโลหะ ไม่ฉะนั้นเราไปไม่เป็นนะครับผม เครื่องทดสอบโลหะ นี่ครับถ้าเจอโลหะเขาก็จะดังติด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 แบบนี้ครับนี่ ยิ่งใกล้ยิ่งดังครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ใกล้โลหะมันก็จะดัง ดูองค์นี้นะครับผม ดูนะครับ ตอนแรกผมก็ว่ามันเป็นโลหะนะโลหะ ดูนะครับ ตอนแรกผมว่ามันเป็นโลหะ แต่ไม่ใช่โลหะ เพราะคิดว่าที่เป็นโลหะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาดูดแม่เหล็กครับผม นี่นะ เนี่ยครับเขาดูดแม่เหล็กครับผม เขาดูดแม่เหล็กครับ เนี่ยครับเขาดูดแม่เหล็กครับ เขาดูดแม่เหล็กครับผม เขาจะมีเขาจะมีการสัมผัสแม่เหล็กดูดแม่เหล็กครับ นี่ครับ นี่ครับดูดแม่เหล็กนะ แต่ไม่ใช่โลหะแน่นอนอุ้ยมาเห็นไหม ใกล้ใกล้ใกล้โลหะมันก็ดังครับนี่ครับ ใกล้โลหะเขาก็ดังครับ นี่ใกล้โลหะดังนี่ครับ แต่นี้ไม่ดังนะครับไม่ดังไม่ดังแสดงว่าอัศจรรย์นะครับอัศจรรย์แต่องค์พระดูดแม่เหล็กครับ เออเพื่อนว่ายังไงครับมาดูองค์องค์ที่สองนะองค์ที่สองนี่องค์นี้ก็ไม่ดังองค์นี้องค์นี้ก็ไม่ดังครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ดังครับ อันนี้ก็ไม่ดังครับ แปลกดีนะครับดูดแม่เหล็กติดนะครับผม ดูดแต่องค์นี้เนี่ยเขาเป็นตะปูมันต้องดังอยู่แล้วเนาะเป็นตะปูตอนแรกก็มองไม่เห็น พอเอามาจิ้มดูก็เสียงดังก็ตรวจดูเป็นตะปูครับตะปู เครื่องรางอีกส่วนหนึ่งนะครับ นะนี่ แล้วก็ทำออกมาได้เป็นหน้าเลยนะครับเป็นหน้าหลวงปู่เลยนะครับเป็นหน้า เป็นเศียรพระเลยนะครับ สุดจัดเลยนะครับทำได้ลงตัวจริงๆนะครับ เขาก็ดูดอยู่แล้วเนาะเพราะเป็นเขาเป็นตะปูเนาะอันนี้เนาะ เอาละนี่ก็เห็นความแปลกประหลาดนะครับนี่ดูดแม่เหล็กติดครับ ดูดแม่เหล็กติดครับ ดูดแม่เหล็กติด ดูดแม่เหล็กติดครับนี่นะ เอาละวันนี้เอาของเก่ามาให้เห็น กันนะครับว่าเขามีอย่างนี้พระหลวงปู่พุทธคุณแรงสุดๆนะครับสำหรับพระ สามองค์นี้นะครับมีแค่นี้เพื่อนๆเอ้ยอยากจะได้อยู่ ใครเจอมีที่ไหนเก็บเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าแรง แรงแน่นอนนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ๆกว่าพิมพ์ทั่วไปนะผมจะให้เทียบเทียบเทียบไซส์นี่ครับนี่ ใหญ่กว่ากันอยู่นะครับผม ใหญ่กว่ากันอยู่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่โบราณครับผมโบราณเพราะฉะนั้น จะว่าขุนแผนมีแต่หนึ่งห้าแล้วก็พิมพ์นิยม เอ บี ซี ไม่ใช่นะครับผมขนาดที่เป็นเนื้อโลหะอย่างนี้มันยังมีเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับนี่เนื้อโลหะแบบนี้ยังมีเลยครับที่ตีโค้ดนี่นะ เนี่ยครับผม เนื้อโลหะครับเนื้อโลหะ นี่ครับ เนื้อโลหะครับยังมี ครับเพราะฉะนั้นค่อยๆศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับ รวมทั้งพวกนี้ก็ยังมีนะครับนี่เก่าๆเดี๋ยวเอามาให้ชมกัน วันหลังค่อยว่ากันนะครับนี่นะ น่าสนใจน่าสนใจครับไปเรื่อยๆครับผมเพื่อนๆเนาะฝากกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำชุดนี้มาให้ร่วมบุญนะครับผมเพื่อนๆครับผม ชุดเนื้อขาวทั้งนี้ทั้งนี้ตรงนี้เลยครับ เป็นเนื้อขาวผงพุทธคุณผงโสรสผง ปัทมังผงอิทิเจทั้งหมดเลยนะครับที่ผ่านการปลูกเสกซึ่งตอนนี้เนื้อขาวเป็นที่ต้องการ เป็นที่นิยมกันหมดเลยนะครับเยอะเยอะเยอะ ก็โอกาสดีๆ นะใครพลาดนี้ก็ถือว่า เสียใจอย่างยิ่งตกขบวนเลยก็แล้วกันนะ โอเคครับผมพบกันประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ส่งความสุข ความปรารถนาดีมาทุกพื้นที่นะครับทั่วไทยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามกันอยู่ก็ฝากแชร์ฝาก บอกเล่าเก้าสิบต่อๆกันไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับผม ก็วันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้ไปกราบนมัสการหลวงพระอาจารย์พรชัยสมาจาโรอยู่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับในเรื่องราวของ อาการ ทำศาลาลงครัวครับผมขอบพระคุณมากมายนะครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ